ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะทุกคนครับคลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่ศิริโชคฟาร์มควายงามนะครับอยู่ที่ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้พาพี่น้อง FC เฮามา อัปเดตนะครับพ่อพันธุ์แล้วก็อัปเดตสมาชิกในฟาร์มนะครับแม่พันธุ์ควายงามแต่ละตัวนะครับเตรียมขั้นมื้อนี้พ่อกิจบอกว่า มีเปิดแบ่งให้พี่น้องไปพัฒนาพร้อม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายกับคุณพ่อครับพ่อกิจเจ้าของฟาร์มครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับพ่อกิจครับ
ครับเลยนะครับ
ฟาร์มดาวอุดรครับศิริโชคฟาร์มครับบ้านโนนสูงตำบลบะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับผมเบอร์โทรศัพท์กับ
ครับผม
084-953-8454 ครับผม
ครับพ่อก็เป็นเจ้าของเจ้าดาวอุดรเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็สมาชิกในฟาร์มเฮาครับพ่อทั้งเบิดตอนนี้มีจักตัวครับ
ทั้งเบิดเดี๋ยวนี้ทั้งปีนี้ได้3ตัวแล้ว
ได้3ตัวแล้ว
เป็น22ตัวแล้ว
22ตัว
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้อาจจะ
มื้อนี้สิมีเปิดแบงอยู่โคมหนึ่ง
แบ่งให้พี่น้องเข้าไปพัฒนา
กับสองสาว
ครับ
กับลูกดาวอุดรตัวหนึ่งได้ ประมาณ2 เดือนวันที่23ไอ้23 สิงหาเนาะ มื้อนี้กับวันที่10 ตุลาแล้ว
ครับประมาณเดือนก่อนนะพ่อเนาะ
วันเดือนกว่า
เอาประเทศนี้
ครับ
พาพี่น้องเฮาเนาะเปิด
ไปละกันแล้วพี่ยังได้ลูก
ราคาครับตัวแรกคมแรกครับตัวนี้คมแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
พี่ยังได้ คมแม่ลูกนี่แม่เป็นของไอ้ ลูกของใบยก
ครับ
แล้วลูกเพิ่นหันเป็น น้องสาวหันเป็นลูกของไอ้ สร้างอุดร
อ๋อ
เราแม่ท้องเจ้าดาวเขา
ครับ
ครับท้องเจ้าดาวบ่ทันได้ตรวจท้องเทีย
อายุเพิ่นครับพ่อ
อายุนี่ ประมาณ4 ปีกว่า
4 ปีกว่า
ควายลูกแรก
ควายลูกแรกอยู่ทางหลังเพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับ ลูกแรกเป็นนี่เป็นลูกของไอ้สร้างอุดร
ทายาทช้างอุดรจักเดือนกันนะพ่อ
ประมาณ5 เดือนบ่5 เดือนละอยู่ในใบมัน5 เดือนละ
เบิ่งถ่ายเพิ่นครับพ่อ
ครับ5 เดือน
ได้ความสูงได้ถ่ายได้หนานะพ่อเนาะ
โอ้สูงได้หลายน้อยๆสิสูงคุ้มมูแล้ว
<laughs> ครับผม
ลูกสร้างในสัญลักษณ์ลำตัวดีแต่หางนี่แหละ
ลำตัวดีลำตัวยาวครับ
เบิ่งเพิ่นรถหาง
เบิ่งทางหน้าเพิ่นครับพี่น้องครับเบิ่งทางหน้าลูกสาวเพิ่น
ครับ เบิ่งทางหน้าลูกสาวเพิ่น
นะครับ เพราะว่าเบิ่งข้างๆเขาเพิ่นเปิดได้ดีครับพ่อ
เขาเพิ่นเปิดดี
เนี่ยครับ เขาเพิ่นเปิดดีขนาดเลยครับ
แมน
นี่ครับเขากำลังฮิตเลยครับนี่ครับ โอ้หน้าทางดังคมครับพ่อ ตัวนี้อนาคตดีอนาคตไกลเลย
แม่141
แม่สูง141สายใบหยกนะพ่อเนาะ
แมน
ตอนนี้เพิ่นทองกับ
ท้องกับเจ้าดาว
เจ้าดาวอุดรจักเดือนกันแล้วพ่อทองเพิ่น
ท้องเจ้าดาวอุดรบ่ทันได้ตรวจท้อง
อ๋อยังบ่ตรวจท้องเนาะ
ครับคือว่าเขาให้มันชั่วๆซะก่อน
ครับผม
ครับเพราะว่าพอพันธุ์ก็อยู่กับเขาคมตัวรถมันได้สบายใจเขา ครับ
พี่น้องหลายคนเพิ่นบอกว่าในการเลือกซื้อควายครับพ่อ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเบิ่งลูกพร้อมว่าลูกเพิ่นเด็ดขาดบ่
ลูกนี่
มื้อนี้บ่ต้องไปสืบสายนะพ่อเนาะ
บ่ต้องไปสืบไสมื้อน่ะ
<laughs> นี่เห็นแล้วครับลูกเพิ่นเนี่ยครับ
บ่ต้องไปสืบไส
สิเด็ดขาดบ่เด็ดขาดเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> นี่เห็นแล้วนะครับ
นี่แหละ แม่เพิ่นก็อยากไปทั้งฝ่ายสามอ่องเหมือนเด้อเบาทนแม่
ครับ อัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนพอเนาะ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับเนี่ยครับเขาเพิ่นก็เปิดดีครับงามดีครับพ่อ
สายใบยกที่ออกเขาลักษณะนี้
เขาตกขั้นซ้อน
เขาตกขั้นซ้อน
ยาวดี
เป็นขั้นซ้อนใหญ่
ครับ
เพราะว่ามันค่อยหน่อยค่อยหากลูกแรกเขาเพิ่นก็เลยไปประมาณนี้
ครับผม ครับแข้งขาดีครับเล็บก็งามดีนะพอเนาะเล็บ
แม่น
ได้เลยนะครับ
บ่ได้แต่งในเตียงอิหยังดอกเล็บอยู่นี่นะ
เพราะว่าเพิ่นจ่ายโลกได้เด็ดขาดขนาดเลย ครับพ่อปัตตานีเฮาเบิ่งความงามเพิ่นแล้วตัวนี้พ่อเปิด แบ่งไว้หลายปานใดครับ
บางไว้300,000 3 ขีดครับผม
300,000หรือว่า3 ขีดนะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
ครับต่อรองได้ตัวนี้โคมแม่ลูกบ่พ่อ
ครับคมแม่ลูกครับ
โอ้ถือว่า ราคานี่ก็ แบ่งปันนะครับพี่น้องครับ
ราคาแบ่งปัน
เพราะว่าได้แม่ลูกพร้อม นะครับลูกเพิ่นก็เลี้ยงไปจักหน่อยพัฒนาไปจักหน่อยนะพ่อเนาะ
FC ท่านใดที่เพิ่นมาต่อรองราคาไว้ก็คือเฮาเปิดแล้วเด้อเบิ่งอีสานบ้านนาพาราของเฮานี่ละ ตัวควายตัวน้อยตัวใหญ่ตัวขาวตัวดำก็ลักษณะนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อไอ้ละ เพิ่นมาอัปเดตพอเพิ่นพอดีก็เลยได้จังหวะเพิ่นเปิดราคาให้พี่น้องว่า
เดี๋ยวพา
ไลน์มาให้เบิ่งแหน่นั่นมาเบิ่งแหน่นี่มาให้เบิ่งอะไรเบิ่งเต็มๆเลยบาทเนี่ย
ครับ
ครับ
ผู้เบิ่งถ่ายลำตัวเพิ่นยาวดีขนาดพ่อ
ลำตัวยาวสีได้
เทื่อพี่น้องชมแล้วอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่
ครับ
ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยMessenger มาแล้วพ่อเนาะ Facebook พ่อมีบ่เหรอ
Facebook ก็มีอยู่
มีชื่อว่าจังไดครับพ่อ
ศิริโชคคือกัน
ศิริโชคฟาร์มเนาะ
ครับแมน
เทื่อพี่น้องอยู่ต่างประเทศโทรมาบ่ได้โทรเบอร์โทรธรรมดาบ่ได้ก็
แมน แมนแมน
Messenger มาโทรมาก็ได้ครับหรือว่า
ได้ ครับ
โทรหาบ่าวโทนอีกก็ได้ครับเป็นสื่อกลางกับพี่น้องเฮา
โทรหาบาคมก็ได้ไลน์กับเบอร์เดียวคือกันศิริโชคฟาร์มกับ 084-953-8454 คือกันครับ
ครับผม ครับ
ครับ
เปิดไว้ที่ 30 หมื่นหรือว่า 300,000 นะพอเนาะราคาเนี่ยก็ต่อรองกันได้
ครับผม ครับ อันนี้
นะครับ
นี่ตัวต่อไป
โอเคครับไปตัวนี้เบิ่ง ตัวที่ 2ครับพี่น้องครับ
ตัวที่สองอันนี้เป็นทายาทของเอกมงคล
ทายาทเอกมงคลครับ
อะไรละเดี๋ยวสิ
ตัวนี้ควายสาวนะพอเนาะตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวสิมา ครับก้อยสาวครับ อันนี้คือได้2 ปีเต็มพอดี
2 ปีเต็มพอดีส่วนสูงครับ
ครับ ส่วนสูงนี่100เดี๋ยวนี้มันอยู่103 37 38วะเงิน140นี่ละ
ครับผม
ครับอันนี้เข้าสนามได้เลย
สนามได้นะพอเนาะ
ครับ
ครับตัวนี้ความงามเพิ่นพอมักเพิ่นจะได้ครับตัวนี้ครับ
โอ้มักหนามักเขาเพิ่น ครับ
มักหนามักเขาเนาะ
หน้าเขาหลังลำโตเพิ่นได้เบิด
ครับ
อยากตีนิดหน่อยแต่หางเท่านั้น
เดี๋ยวพ่อจูงมาทางนี้หน่อยนะครับผม โอ้หน้าตา
เพราะว่าควายตัวนี้มัน
คอเลยครับพี่น้องครับ
อุบัติเหตุอยู่หาง
ครับผม
ถึงแม่เหยียบนะ อะไร
โอ้แต่ว่าหางกับบ่ถือว่าสั่นนะพ่อ
ครับคือเฮาสิบอกความจริงไว้ให้เลยนะ
เพราะว่าเพิ่นเลยเขาเพิ่นอยู่นะเนาะขอเขาเพิ่นอยู่เด้ ครับผมแต่ว่า
ว่าควายตัวนี้คือหางเขินหางนั่นหางนี่แท้เพราะว่ามันบ่มาแต่กำเนิดเพราะว่ามันถึงอุบัติเหตุ
ครับผม
เพราะว่าควายแม่นี่ถ้าหากว่าบ่มีผู้ใดแบ่งปันไปคือเฮาสิ ใส่เจ้าดาวเฮาก็ได้นะ
ครับ
ครับ
คือเขาอาจจะเก็บไว้เป็นแม่บอกเนาะ
อาจเจ็บเป็นแม่บอก
ครับแต่ว่าถ้าพี่น้องชมคลิปเห็นคลิปแล้ว อยากได้นำไปพัฒนาก็โทรหาคุณพ่อพอคิดได้
ครับ ครับ
ตัวนี้พ่อเปิดไว้ร้านไปนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้650,000ครับ
650,000ครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อรองเลยครับ
ครับต่อรองกันได้เลยครับพี่น้อง2
ครับ
ปีครับรับประกันความสูงไว้เท่าไหร่กันนะพ่อ
รับประกันความสูงไว้ที่138
138นะพ่อเนาะครับ
ครับ
รับประกันความสูงไว้138ครับตัวนี้
มันก็สิได้40 39 40 ไปแล้วล่ะวะแต่ว่าเขารับประกันเนี่ยมันเป็นค่อยหน่อยอยู่เนาะ
อนาคตดีอนาคตไกล ครับ กระดานหลังเพิ่นหนาดีแบนดีครับพ่อใหญ่ดีครับ กระดานหลังเพิ่นถ่ายงามเดี๋ยวพ่อจูงบนให้ พี่น้อง FC เขาชมนะครับพ่อ
อะไรมะ
ครับ
ควายตัวนี้นี่แขวยังเบิ้นทางนี่ไหนวะเพื่อน
ถ่ายงาม ครับ
ยังจัดกันแน่นอยู่เข้าไปยังบ่ทันเลยแขวห่างกันเทียวฟันน้ำนมเพิ่นน่ะไอ้ละอ่ะเดี๋ยวไอ้ละนิ่งอ่ะ อันนี้
นี่ครับ
อ่ะ
สนใจก็โทรหาพ่อกิจได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็อนาคตดีอนาคตไกลครับตัวนี้ก็ สามารถที่จะย่างถูกหนักได้เลย
ไอ้ละยืนสวยด้วยเลิกยืนสวยด้วยจับขาด้วยละ อ่ะยืนสวยด้วยลูก
กินดีกินเก่งนะพ่อเนาะ
เลี้ยงกินในข้าขวด
ครับ พอเอกมงคลนี่แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดครับพ่อ
แม่เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์
โอ้แม่เป็นสายป่านเนาะ
แม่น
ครับ
แม่เพิ่นได้ออกน้องมาออกน้องเพิ่นนี่ได้ลูกแฝดตัวเนี่ยว่าเพิ่น
ครับผมโอ้โห เป็นน้องตัวนี้เห็นป่ะครับที่ออกมา
เป็นน้องตัวนี้ครับแฝด สิประมาณนี้แหละเนี่ย
โอ้ครับผมประมาณตัวนี้นะพ่อเนาะ
ปัจจุบันสิประมาณนี้น้องเพิ่น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นนี่ได้2 ปีพอดี
แสดงว่าในตัวเพิ่น สายเลือดเพิ่นก็มีสายป่านพร้อมกับ
แมน
สายอีสานเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับสายอีสานเขาพร้อม
สายอีสานเอกมงคลหรือว่าเป็น พ่อเพิ่นกับปู่เบิ่ม ครับ
ปูเบิ่ม
มงคลก็ได้
ขาใหญ่ขานั่น
ครับแข้งขาดีขาใหญ่ครับอนาคตดีครับตัวนี้ครับ สนใจโทรหาพ่อกิจได้ โอเคครับพ่อขอบคุณครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับพ่อ
จับไว้นี่ซะก่อน เอาน้องดอกแก้ว ที่ละ
ตัวนี้น้องดอกแก้วควายเผือกครับพี่น้องครับ
ยอดจ้า
ควายเผือกหรือว่าควายมงคลครับค่อนข้างชั่วโมงนี้ก็ บ่ค่อยหลายนะพ่อเนาะ ว่าข้อดำนี่เสียหลายก็ควายเผือก
ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็บ่ว่าสิเปิดดอกบ้าวทนก็ว่าสิเอาไว้หั่นล่ะวันนี้
ครับ
FC เพิ่นเบิ่งในเฟซในไลน์แล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากรู้ราคาอยากแบ่งแหน่หั่นนะ
ครับ ครับผม เมื่อนี้ก็ถือโอกาสมา ฮอด
ครับ
หมองฮอดบอลฮอดฟาร์มก็โชว์แล้วก็เปิดราคาเลยนะพ่อเนาะ
ครับแมน
ครับ
ตัวนี้แม่ดำ แม่ของเพื่อนเป็นแม่ดำพ่อของเพื่อนนี่เป็นแก้วฟ้า
แม่เพิ่น แม่ อ๋อพ่อแก้วฟ้าแม่ดำนี่เป็นสายใดครับพ่อ
แม่ดำนี่รู้สึกว่าสิเป็นสายเพชรอุดรเขา
อ๋อเป็นสายอีสานไปเพชรอุดรเนาะ
สายสารเขา
เจอกับ พ่อเพิ่นก็เป็นแก้วฟ้า
พ่อเพิ่นเป็นแก้วฟ้า
ครับแก้วฟ้าพญาควายเผือกครับได้ออกมา ครับได้นี่แหละครับน้องดอกแก้ว
น้องดอกแก้วครับ
ครับอายุเพิ่นครับ
อายุเพิ่นนี่ปีกับ 5 เดือนป่ะ
1 ปีกับ 5 เดือนส่วนสูงครับ
ส่วนสูงเลยรู้สึกว่าบ่ค่อยบ่ทันได้วัดเด้
ครับ ประมาณเท่าไหร่พ่อหรือว่า
ประมาณ23ได้ป่ะ
123
คือสิหลายกว่านั้นคือสิน้อยกว่านั้น แต่รับเม็ดเท่ากับบ่อยู่นี่เนาะ
มีตลับเมตรบ่ซั่นครับ อ๋อมาวัดจะข้าวเพื่อพี่น้อง
ให้มันชั่วๆให้เพิ่นนะ
สนใจเอาให้พี่น้องเฮาชัวร์ๆเลยนะ
ให้มันสนใจ
ครับระหว่างที่ถ่าความสูงถ่าตลับเมตรพ่อให้พ่ออธิบายความงามเพิ่นก่อนจังซี่นะเป็นนี่ความงามเพิ่นนะครับพ่อ
<laughs> ห่วย ว่ามัน นั่นอยู่หั่นล่ะบ่าวทนแต่ว่าผมมีเม็ดทั่วอยู่นี่แต่ว่าเฮาก็บ่ตีขอแต่ว่าให้เขาใหญ่กับถ่ายทอดพันธุกรรมโอเคคือเฮาเน้นตัวนั้น
ครับ ครับ ครับ
นั่นล่ะคือควายหางดอกเพิ่นแม่นบ่ ว่าแต่ควายหางดอกหางดอกเพิ่นไปซื้อเพิ่นบางด้วยเดี๋ยวนี้คันบ่แม่นเงินล้านก็บ่ได้แม่นบ่
<laughs> ครับ
ว่าแต่ควายหางดอกซื่อ
ครับ
คือยกตัวอย่าง ควายมูลาเนี่ยแม่นบ่ ควายจับจังซี่ ควายหางดอกแต่ว่าบ่มีราคาแสนราคาหมื่นแม่นบ่มีแต่เป็น 7-8 แสนขึ้นไปแม่นบ่เนี่ยยกตัวอย่าง นั่นล่ะ
แม่นครับพ่อแม่นครับ
คือว่าเฮาสิบ่ตีเม็ดทั่วอยู่น้ำจมูกน้ำดังนะเฮาบ่ตีขอแต่ว่าถ่ายทอดพันธุกรรมให้ใหญ่บ่งามบ่หั่นนะ
ครับ
นั่นล่ะ
คือจังพ่อพันธุ์เนาะพ่อเนาะว่าโต
แม่นคือจังพอพันธุ์หั่นแล้ว
อาจจะบ่ได้จูงยังสนามที่ว่าพ่อพันธุ์ดังๆเฮาเพราะว่า
แม่น
มันจ่ายถอดพันธุกรรมล้วนแล้วแต่ได้แชมป์หรือระดับแกรนด์แชมป์นี้ครับพ่อ
แม่น ถูกต้องแม่นแม่นถูกต้อง
นี่ครับคือกันนะครับตัวแม่คือกัน
คือเขาก็บ่คิดอย่างไรยกตัวอย่างจังอบต.ฤทธิ์เนี่ยแม่นบ่
ครับ ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าไปเอาควายไปเข้าสนามแม่นบ่มีแต่เพิ่นเอาลูกมีแต่ FC เอาลูกเพิ่นมาเข้าสนามแม่นบ่
ครับแม่นครับพ่อ
พอกำนันปลดเดี๋ยวพอได้ก็ว่า ควายกำนันปลดสายกำนันปลดแต่กำนันปลดบ่เคยเอาควายไปเข้าสนามแม่นบ่ล่ะหั่นล่ะมันเป็นจังซั่น
เรียกว่าเป็นต้นน้ำถ่ายทอด
มีแต่ต้นน้ำ
พันธุกรรมให้พี่น้องเฮา
เพียงแต่ว่าให้มันชัดเจนให้มันเป็นของแท้แม่นบ่
ครับ ครับผมแม่นครับทั่วประเทศเลย
เวลาลูกค้าเวลา FC เพิ่นได้ไปก็ให้คือของแท้นั่นล่ะ
ครับ
คือเฮาเน้นเอาความเป็นจริงไปโลด
ครับผมเนี่ย ตลับเมตรวิเศษเข้ามาแล้วครับ <laughs> เอาแบบชัดเจนนะพี่น้องเฮาเลยครับพ่อเนาะ
เอาแบบชัดเจนโลด ต่ำก็คือต่ำสูงก็คือสูงโลด
พ่อก็อยู่นี่ก็บอกราคาแบบ
บ่แม่น120ก็ไปว่า130 140 ไปมันเฮาก็บ่ว่า
<laughs> โอ้ยบอกถึกใจมาทนเด้
หันแล้วบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าแต่สิอยากขาย
บอกถึกใจ FC เด้ ครับพ่อ
เจ้าบ่ซื้อก็สร้างคือควายตัวนี้มันสูงซ้ำนี้
ครับ
อายุมันได้ซ้ำนี้เฮาต้องความเป็นจริง
ครับ
คือควายเนี่ยมันใหญ่ไปอยู่แล้วบ่แม่นมันสิน้อยลงไปเรื่อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ร้อยเท่าใด ปาดทั่วปาดนั้นบ่
โอ้ร้อย โอ้120โอ้สูงเติบไปเลยครับ
โอ้ว่ามัน23นึงแม่
126 27จะได้ครับ
ว่าโอ้
แม่นครับ
แต่ตัวนี้มันไป40แล้วนะตอนนั้นนะ
ดีแล้วพอเขา
เออ
เอาไว้ต่ำๆ
เออ
เจ้าพี่น้องมาวัดแล้วมันได้สูงถือว่าเป็นโบนัสเป็นกำไรของพี่น้อง FC เฮาครับพ่อ
แมน เออเป็นโบนัสเป็นกำไรของเพิ่นเขาบ่ต้องว่า 25บ่ไปว่า26
แม่นครับผม
27บ่แมน
แต่ว่าถามมาแล้วถ้ารถต่ำกว่า123จังซี่ก็
เออ อะไร
พี่น้องเฮาพลังไก่จังซี่ก็
มันเสียความรู้สึกเพิ่น
ครับพ่อครับ
เออหั่นละ
เอามาเท่านี้ พ่อเปิดไปลาไปนะครับตัวนี้ครับ
เออ เปิดอันนี้เปิดไว้3 ขีดครับ300,000 ครับ
เปิดไว้ 3ขีดหรือว่า300,000ได้ครับพี่น้องครับ
ครับเออ
สนใจก็กิงกลางโทรหา
อืม
พ่อคิดได้ตัวนี้อนาคตไกลครับตัวนี้
ครับ
ท้ายเพิ่นสิสูงกว่าทั้งหน้าเด้อแสดงว่าเพิ่นสิ
แม่นท้ายสูงกว่าทั้งหน้า
ใหญ่ไปหนานะพ่อเนาะ
นั่นแหละเออย้ายไปหน้า
ครับตามตำราตามปราชญ์เพิ่นเบาสู้
อืม อืม
เบาทนฟังนะครับพ่อ
เออ
นี่ครับอนาคตดีอนาคตไกลครับ
นี่แหละเขาก็เลยว่าเพิ่นเชื่องเพิ่นฮู้
หูเชื่อง
เพราะว่าตอนเขาออกมานี่จากแม่เพิ่นมาน่ะแม่เพิ่นเป็นควายดำแม่นบ่โอ้ยล่ะห้องมาน้ำรวจบัดนี้ฮู้ไผจับไผ้ใบก็บ่กระตือรือร้นบ่ปลดล็อกก็แก๊กกันนะ
ครับ ครับผม โอ ครับ โอ้หูแห้งครับ
นั่นล่ะ
กระดานหลังก็ดีพ่อ
อืม
แม่
ล่ะผู้ใดสนใจก็ค่อยจังถามเบิ่ง
แม่สาย
เออแม่ดอกแก้ว
เพชรอุดรครับ
ครับ แม่สายเพชรอุดรพ่อเป็นแก้วฟ้า
พ่อเป็นแก้วฟ้าครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอเคจูงยางโชว์จังหน่อยนะครับพ่อจักรอบนะครับ
อืม ไปละเอาพี่ไหมอ่ะเอาเฮ้ยไปละมา
อันนี้น้องบันหมี่เข้ามาด้วย
อืม
โอ้ยอะไรถ่ายควายอยู่เห็นเครื่องบินด้วยเลยลูก
อืม
แทรกรายการโอเคครับลูกขอบคุณ
เอาละ เออ เออ มีสีแดงกับสีขาวเอาละอ่ะ
โอเคครับพ่อ
พี่ไหม อืม
โอ้งามงามงามครับพ่อยางสวยพ่อ
ครับ
ยางสวย
นิ่งกล้วยตัวนี้
นิ่งขนาดเลยครับ
ว่านิ่งเลย เออ
ไม่ต้องได้ฝึกยากตัวนี้ก็
เออไม่ต้องได้ฝึกยากมากมายเลย เออ
รออยู่จังน้อยนี่ ย่างสนามไปนะพ่อตัวนี้ครับ
แมน
ได้ความสูงครับ
เออ คือสองตัวเนี่ยเขาเสียว่าคู่กันนี่บ่าวทนตะกี้
ลำตัวยาว ครับ
มันสิมีคู่ตัวนั้นแม่สองนมมันว่า
ครับผม
เออแม่สองนมลูกดาวดอน อะไร บัดนี้ เขาว่าเขาเสียไว้แต่เฮ็ดแม่บอกเพิ่นว่าแต่พอกินก็ยังเสียไว้สองนมน่ะ
ครับ
ควายตัวนั้นตกทั้งไอ้ กุดินจี
โอ้
ตกทั้งหน้ากลาง
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับ
เออ เออเออ
มีเหลือพ่อแล้วทั้งผลนะบ่เหลือตัวหนึ่งเนาะ
เออเออยังอีกไอ้น้อยหนึง
เหลือหน่อยหนึงอ่ะคอย
เออ เออ
ทายดาวอุดรอีกคลิปหนึ่งครับพ่อเบิ่งตัวต่อไปครับ
เออ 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 ตัวมาจับแม่นี่ให้นะตัว จับแม่นี่ให้นะ อืม เออ
โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับสมาชิกเพิ่มเติมเฮ้า
เออ อ่ะ
ครับ
เออให้มันอยู่น้ำกันใกล้ๆกัน เออ
ครับ
ลาพี่มา เออ เออนี่ละ
มาลงมามาลงมา
อืม มาละมา
ครับ เอาครับพี่น้องครับประเทศนี้พ่อกิจจะพาพี่น้องเข้ามา
เอาจับไว้รถบัน
ชม
จับเสียกเลย
นะครับทายาทของ
มันบ่ไปใส่ดอก
ดาวอุดร
ครับ
นะครับแล้วก็สมาชิกเพิ่มเติมนะครับเปิดราคาเพิ่ม เดี๋ยวให้พ่อกิจ พาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะพ่อนะ
ครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
ครับตัวนี้ครับพ่อแม่เพิ่นเป็นสายใดครับพ่อ
แม่เพิ่นนี่เป็นออกจากมามูลาแต่ว่าเพิ่นทายทอดออกมาแล้วมันติดหน่อย
ครับ
ประมาณมูลาจาก 10-20% คือเขาเป็นหยังคือเรียกตัวจังซี่เขาว่าเขามาเอาใส่กับเจ้าดาว
โอ้ ครับ
เขาเสียมาอุดมใส่แล้วก็เอา กระดูกพวกกระดูกพวกน้ำนมเขาเนี่ยคือโอเคแล้วนะ
ครับ
นั่นแหละ
ครับลูกที่ใดครับลูกอยู่อันนี้ครับพ่อเป็นข้างๆลูกที่สี่นะพ่อเนาะ
ลูกที่สี่ ครับลูกที่สี่
ครับ
ลูกที่สองนี่ เก่ารู้สึกว่าสิไปตกอยู่นี่ไปตกอยู่ไอ้บ้านผือเขานี่แล้วลูกที่สามตัวออกปีกายนี่ในละมองได้ให้น้ำกันออกมือวันแม่นะออกมือวันแม่เอาทั้งหลังออกมาเราก็เลยตายนะ
อ๋อ ครับผมครับอ๋อครับครับ
อะไร วันนี้เขาก็เลยเลี้ยงให้เพื่อนได้ทับอีกควาย ตอนสิงหาทั้งสองเนี่ยเปาทวนนี่ละเขาบีบให้ควายเป็นสัตว์เร็ว
ครับ
ให้อาหารให้ยังขึ้นเร็วๆก็เลยได้
ครับผม ครับ
มา ออกวันที่12สิงหาบ่ได้เลี้ยงปีนี้ออกมาวันที่24สิงหาบาทเนี่ย
ครับผม
ทุกสิงหาสิออกแต่วันนี้สิบ่ออกดอกสิงหาคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นสิบ่เป็นสัตว์เร็วเด้แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ 24สิงหา ครับผม ครับพ่อ
อะไร
ครับตัวนี้ก็เป็นทายาทของ
ครับ ชื่อเสียงเพิ่นกับเจ้าเพชรอีสาน
ดาวอุดร ครับซื้อเพิ่น
เพชรอีสานลูกแม่โพ
ครับผม
ครับ เพชรอีสานนี่ได้23สิงหา23กันยา
แม่
ได้เดือนกว่าบ่เหรอตุเหลีย
เด่นกว่าป่ะพ่อ
เนาะ เดือนกับ10 มื้อป่ะ
มาแล้วมาแล้วครับ
เดือนกับ10มื้อ12มื้อ13มื้อ
ครับ
ครับ
เข้าไปแล้วครับพี่น้อง
ดำไปรัดออกมาเนี่ย
นี่ก็เป็นแม่เพิ่นนะพ่อเนาะครับติดโพล่า เล็กน้อยครับถือว่าเพิ่นจ่ายลูกส่งลูกได้ดีครับ
ติดมื้อละ
แม่เนี่ยครับ
ครับ พอดาตัวน้อยมันไล่ตัวน้อยออกมา
แต่ว่าพี่น้องครับตัวนี้นี่พ่อกิจจะเปิดราคาเฉพาะ ลูกไส้
เฉพาะลูกชายเพิ่น
เฉพาะลูกไส้นะครับลูกไส้เนี่ยเป็นลูกของเจ้าดาวอุดร
ครับลูกของเจ้าดาวอุดร
ครับ ได้ประมาณเดือนกว่านะพ่อเนาะ
เดือนครับมันออกวันที่23สิงหา
สิงหา13สิงหากันยา ตุลาเมื่อนี้กับวันที่ 10เดือน10ครับพี่น้องครับ
มือนี้วันที่ 10เดือนกับ13มื้อปะ
ครับประมาณนี้ครับพ่อ แข้งขายาวดีครับพ่อ
ยาวดี
แข้งขายาวดี
ได้เบิดไอ้นี่บ่มีหมองตี
นี่ครับพี่น้องครับ
ควายตัวนี้11ขวัญเบาทน
โอ้ ขวัญอ้อมตัวเลยป่ะพ่อ
แมนขวัญอ้อมตัวเลย
ครับ
11ขวัญสีดาทับดอกไม้ได้พอเบิด
นี่ครับพี่น้องครับตัวนี้อนาคตไกลเลย
ควายแม่เนี่ย ลูกตัวเนี้ย
ตัวนี้พ่อเปิดไว้ร้านไปได้ครับพ่อ
เปิดเขาเปิดไว้300,000เพียเพิ่นต่อรองแล้วก็ได้จองได้ยังกันไว้
ครับเปิดไว้ที่300,000นะพ่อเนาะ
ครับ10 เดือนเขาก็จับ
ครับ
ยานมให้กันประมาณมิถุนาเนี่ยก็คือพอดีควายตัวเนี้ย
ครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับหรือว่าสนใจก็มาเยี่ยมมาชมตัวจริงกันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเบิ่งถ่ายหนาถ่ายดีครับ
ครับผม
ถ่ายหนาคือพอมันเลย
ไทยนี่บ่มีหมุงตีดอกไทยนะ
โอ้มึงตีเลยครับนี่ครับ
ครับ แม่นี่150
ความสูงแม่เพิ่น 150
ครับ 149 150ละแม่เพิ่น
ครับผม
ครับ ไปยังค่อยเปิดตัวผู้เพราะว่าผู้เขามันออกมาหลายได้สองแล้วผู้ปีนี้นะ
ครับ
ครับ สองผู้แม่หนึ่ง
ครับผม
แม่หนึ่งก็คือแม่นั่น ครับ
เปิดไว้ที่300,000นะพ่อเนาะ
แม่น
สนใจก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งอีกมุมหนึงครับชัดๆครับพี่น้องครับ
มา ชมเบิง ครับ
เบิ่งเพิ่นหาแข้งขาเพิ่นหมักยาวเลยครับ
ครับ ขายาวดีหลายขายาวได้แม่
ขายาวดีครับหน้าตาดีครับ ตาแต้มชัดเลย
แต้มเบิด
นะครับอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจน
ครับ
นะครับเพิ่นหาเบิ่ง ขวัญเพิ่นอ้อมรอบลำโตเลยพ่อ
ขวัญใน11ขวัญยังวะ
11ขวัญเลยครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ
เพิ่นออกมามือที่แรกเนี่ยได้86เซนป่ะ
โอ้ถือว่า
ออกมามือที่แรกนะ
สู งขนาดเลยพ่อ
ได้86เซน
ครับ
นั่นแหละบัดนี้จังว่า FC ก็ว่า ถ่ายให้เบิ่งแหน่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่บัดนี้เพิ่นมาเบาโทนอีสานบ้านนาพาเลาะเพิ่นมาอัปเดตให้เราเด้อ
ครับผม ครับ
พี่น้องแฟนๆทั้งอยู่อิสราเอลทั้งเกาหลีทั้งอยู่ญี่ปุ่นทั้งอยู่ สหรัฐก็ได้
ครับผม
สิเสียโทรมากะ0849538454ไอ้ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่ละ ครับ
ครับมักตัวใด ชอบตัวใดก็ Messenger มาหา
ครับ
โทรมาหาพ่อกิจได้เลยครับพี่น้องครับ
อันนี้ตัวกูอันนี้ตัวแม่อันนี้ลูกตัวแม่เพิ่น
ขอโทษกับทายความงามให้พี่น้องรับชมแล้วนะครับ ป้าไปเชิญเบิ้งอัปเดตสมาชิกเพิ่มเติมครับพ่อ
ครับ
ในฟาร์มเฮา นะครับตัวนี้เปิดนะพ่อเนี่ย
ตัวนี้บ่ทันได้เปิดเทีย
ซึ่งพอเปิดครับพ่อว่า แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกสาวป่ะพ่อ
อันนี้ลูกสาว
ป้าโทษครับพี่น้องครับมึงขึ้นยาวแท้
ลูกสาวอันนี้ได้3 เดือนพอดี นี่ล่ะแม่ที่ว่าไทยชีวิตน่ะบ่าวทน
โอ้ตัวนี้ป่ะครับแม่เพื่อนน่ะ
แม่น นี่ล่ะไทยชีวิตน่ะ
โอ้เบิ้งครับพี่น้องครับ
ยังว่าบ่กล้าเปิดล่ะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้7 ขีดลูกมันน่ะเขาก็เลยว่าบ่ทันได้ว่าดอก้
ครับโอ
อะไรเพราะว่าเขาบ่มั่นใจแม่มันปานใดว่ามันสิเป็นลักษณะใด แม่ก็ทับแล้วที่บ่าวทนเนี่ย
ทับเรียบร้อยแล้วป่ะพ่อ
ทับแล้วแต่ว่าบ่ทันตรวจท้อง
กับพ่อพันธุ์เท่าเนี่ยบ่
กับพ่อพันธุ์เขาเก่า
กับดาวอุดรเนาะ
ครับ เขาอยากได้ตัวผู้ เพราะว่าเขาเห็นเพิ่นถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาแบบนี้แล้วเป็นตัวแม่นบ่เขาอยากได้เป็นตัวผู้บาดเนี่ย
ครับ
นั่นล่ะ
แม่เพิ่นสูงเราไปได้เนาะพ่อ
แม่เพิ่นสูง150 51
50 51
ควายตัวนี้เป็นควายของอุทัยแท้
ครับ
แต่ว่าเขาก็บ่ใส่ใจอีหยัง
ครับ
ว่าเป็นจังไดเพราะว่า เขาบ่สมบูรณ์แล้วเขามาใส่กับเจ้าดาวเขาแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าควายตัวนี้มันตีนใหญ่ใหญ่อัศจรรย์ เหลือควายธรรมดา
ครับพ่อ
เนี่ย เอาล่ะ
ขนาดแต่ขนาดว่าควายที่พ่อว่าเมื่อกี้ว่าบ่สมบูรณ์นี่
แมนแมนนี่ล่ะเฮาว่า
เบิ่งลูกออกมานะครับพ่อโอ้ต่างกันแฮงหลายครับ
เออ แล้วว่าเฮาไทยชีวิตเจ้าของเก่าเพิ่นนำมาที่เบาทนเนี่ย
ครับครับ
นั่นล่ะเพิ่นหั่นล่ะเว้าน่ะว่า อยากให้เสนอจังซั่นจังซี่เฮาก็เลยบ่เว้าคันเฮาเว้าออกไปก็สิว่าโอ้คือคุยแท้เฮาก็เลยบ่เว้านะ
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง ครับผม
นั่นล่ะเฮาก็เลยคอยเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสิเป็นจังได บ่น่าเสียเด้บ่าวทนเบิ่งนมด้วยน่ะเต้านมน้อยๆควายแม่เนี่ย
บ่น่าเชื่อเลยครับพ่อ
แม่นแม่นอันนี้ล่ะ
ว่าเพิ่นสิจ่ายลูกได้เด็ดขาดเลยนะครับ
นี่ล่ะ เนี่ยเบิ่งเต้านมน้อยๆหัวนมน้อยๆเห็นบ่
จ่ายลูกได้ ครับ
ควายตัวนี้ลูกซีเด้เดี๋ยวเบิ่งหัวนมนี่แตกต่างกับหัวนมควายธรรมดาเฮาเห็นบ่คือควายแม่สาวเนี่ยแม่นบ่หัวนมน้อย
อืม ครับ ครับ
นี่ล่ะ
ยังบอกว่าถ้าพี่น้องมีแม่พันธุ์ที่โครงสร้างบ่สูงบ่ใหญ่นะพ่อเนาะ
แม่น
หรือว่ายังบ่มีเนื้อหนังเนี่ยเอามาเติม
เอามาเติมเลย
ให้มันเต็มนะพ่อเนาะบ่ง่ายๆ
เอามาเติม
เติมสิ่งที่เพิ่นขาดที่เพิ่นหายไปครับที่เพิ่นบ่เต็มนี่ครับก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นปาด
ครับ
มีพี่น้อง FC มาให้แล้ว7ฉีดว่าซั่นพ่อว่าแต่ว่าพ่อบอกว่ายังบ่ได้ยินว่าซั่นซื่อๆอยู่ว่าซั่นพ่อว่า <laughs> พ่อว่ายังบ่เปิดแบงค์นะพ่อยังห่วงอยู่บ่พ่อ
คือเพิ่นนี่ได้พอคักหลาย
แต่พอ
ได้พอหมดทุกรูปแบบเพียงแต่ว่าผิดตั้งแต่ว่าเป็นตัวแม่เท่านั้น
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
อัตลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ได้พอมาเบิด
จักเดือนก่อนนะพ่อเนี่ย
3 เดือนครับ
3 เดือนครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิบังคับไปพ่อกิจเปิดแล้วมื้อนี้ <laughs>
<laughs>
8 ขีดเปิดแล้วพ่อ
กะโอ้
ค อยโทรมาคุยนะพ่อเนาะ
ค่อยโทรมาคุยเอาค่อยโทรมาคุยเอา
คอยโทรมาคุยโทรมาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับก็คือว่าเฮา
มาเบิ่งมาชมกันกินของซื้อของขายกันเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ คอยมีเจ้าของตัวนะพ่อเนาะ
มีทุกของทุกตัวจัก
หักแพงแบ่งปันคือเก่า
ย้ำใดเจ้าของมันสิมาฮอดมาพอเท่านั้น
ครับ ครับผมแม่นครับพ่อ
ครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่ มี เสื้อไผ่คือกันนี้บ่าวทน
ครับพ่อ
ของพ่อใหญ่เหมียนน่ะเขาจะเอาไปแล้วที่แม่น่ะ
แม่นบ่
แม่ของพ่อใหญ่เหมียนน่ะเขาจะมาเอาเมื่อวานนี้น่ะ
โอ้
7 ขีดคือกันเนี่ยน่ะ แม่ดำน่ะ
มาเมื่อวานแล้วบ่พ่อ
เพิ่นมาจำเงินไว้แล้วเด้เมื่อวานน่ะมือบ้านเฮาเฮ็ดเขาสำปีเขาหยังแม่นบ่
ครับผม ครับพ่อ
อะล่ะพ่อกลับบ้านน้องโน้เพิ่นเลยมาเบิ่ง
ครับ
แล้วเพิ่นว่าขอเบิ่งควายแหน่ว่าซั่น
<laughs> ครับ
เพิ่นซื้อลูกมันไปแล้วเด้
ซื้อค่อย
ซื้อลูกมันไป 300,000 แล้ว
ลูกๆเอาไปยังครับหรือว่าอยู่นี่
ลูกโตลูกกมันน่ะเพิ่นซื้อไปแล้ว
ครับผมครับ
ปีแรกคันพ่อไปเอามาแต่น้ำพ่อใหญ่เหมียนบ่
ครับ
นั่นล่ะลูกตัวนั้นมันติดแม่มา
ครับ
เพิ่นก็เลยมาซื้อไปน้ำเฮาไปแต่กี้ควายมันบ่แพงเนาะ
ครับ
ขายเพิ่น 250,000 ตัวก็ว่าได้แพงเพราะแห้งเราเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแพงเพราะแห้งเราบาทนี้เพิ่นแห้งมาเอาแม่มันซ้ำบาทเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
แม่นมันบ่หัวใจเลยบ่ครับ <laughs> ครับ
โอ้ ยมาเอาเมื่อวานนี่พ่อบ่ได้เขียนใบสัญญาเบาทน
โอ้ครับผม
เอาเงิน100,000ให้ไปเลยแม่นับเบิ่งได้พอกินพ่อบ่ว่าซั่นมัดจำว่าซั่น
ครับ ครับ
เอาบ่เฮ็ดใบสัญญาบ่หัวหน้าว่าบ่ว่าซั่น
ครับ
โอ้ไปอาลาด
เดี๋ยวว่าหักแพงแบ่งปันกันครับเนาะ
เขาก็เลยย้อนถามขึ้นไปอีกไม่
ครับ
มันจำเงินไว้แล้วสิไปเอาควายมือใดเลยให้เลี้ยงจนออกลูกอีกผมบ่ให้เด้ว่าซั่นดอก
ครับ
<laughs> โอ้ยผมก็อยากได้ไว้อยู่ว่าซั่นบ่เกินเดือนพฤศจิกาดอกว่าซั่น
ครับผม
ว่าจำเงินไว้แล้วบ่เว้าเรื่องสิมื้อนั้นมื้อนี้ลูกออกผมบ่ให้ลูกมันเด้ซั่นดอก
มื้อนี้มีโชว์อีกป่ะพ่อหรือว่าเบิดแล้วครับ
เอาเบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะ
คลิปหน้าเขาค่อยจังว่ากันอีกจักหน่อยก็
ครับก่อน คลิปหน้าค่อยมาอัปเดตนะพ่อเนาะจากหลังปีใหม่นะพ่อเนาะปีหน้าฟ้าใหม่เฮา
ให้เบา เบาทน หลังปีใหม่เบาทน
เข้าหน้าป่าแล้ว นะครับ
เขาหน้าป่าแล้วให้เบาทนว่าโอ้อยากไปอัปเดตเอาอุดรเด้ว่าซั่นก็ให้เบาทนเข้ามา
ครับผม ครับ ได้ครับ
แฟนๆเฮาก็รอเบิ่งของเพิ่นนี่ละ
ครับผม
ซุมื้อนี่ครับมันบ่มีจังซี่มันก็ บ่ใครได้ขายได้เบาทนสมัยซุมื้อเนี่ยมันสมัยโซเชียลแล้ว
ครับผม ครับผม
นั่นล่ะเฮาว่าดีบ่แบบนี้ดี
ครับ
นี่ล่ะเฮาอยากเบิ่งควายอยู่ตลาดว่าควายขึ้นควายลงควายเป็นจังไดเฮาก็นั่งเบิ่งอยู่เฮียนเฮาแม่นบ่ล่ะนี่ล่ะเบิ่งของคลิปผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่เฮาก็เอามาขอเปรียบเทียบ
ครับพ่อ ครับ
คือควายได้เฮานี่บอกพี่น้องชาวควายเฮาเนี่ยคือว่าควายเฮานี่มันบ่ได้ไปอ้างอิงกับตลาดเด้อพี่น้อง เฮาเลี้ยงตัวนี้แล้วสิไปขายไสก็มีผู้ซื้อคือเก่า
ครับครับ
นี่ล่ะถึงว่าควายตลาดเพิ่นติตัวละ 40,000 50,000 ตัวละ 80,000 90,000 ตัวบักใหญ่ทั้งลูกทั้งแม่นี่มันก็บ่คือควายสายเลือดให้เฮา
ครับ
เฮาสิซื้อควายเฮาก็เบิ่งสายเลือดสายหยังสิซื้ออยู่ไสก็สร้างว่าเท่าไปนั่นล่ะมันดีหม่องจังซั่น
ครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยซื้อไปแล้วสิไปขายไสมันแม่นผมก็ซื้อคือกันควายเป็นล้านมาผมก็จักสิไปขายไสแต่ว่าผมบ่ขายซื้อมาแล้วผมสิขายลูกมัน
ครับ
นั่นล่ะมันคิดไปจังซั่น
โอ้
เฮาซื้อตัวดีตัวแพงมาแล้วเฮาเฮ็ดจังไดเอาเฮาสิไปขายหยัง
ครับ
เฮาต้องไปขายลูกมัน ขายทายาทเขาตัวนี้เฮาก็เอาไว้ นั่นล่ะ ขายลูกมัน2ตัว3ตัวได้ท่อแม่เดียวกะยาแม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันได้ไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
หั่นล่ะเฮาบอก
ได้ไปได้ทุกปีเนาะพ่อเนาะออกทุกปีเลย
ได้ทุกปีเลยได้ทุกปีอย่าไปว่า5ปีค่อยออก
ครับ
3ปีค่อยออกบ่มีครับบ่มี
ครับ
คันมดลูกอุดมสมบูรณ์ดีนี่ก็คือปีต่อปีเลยควายน่ะ
ครับ
ครับหั่นล่ะมันเป็นจังซั่น
มีแต่ใดกันไปที่สำคัญคือเลี้ยงควายนี่บ่มีขาดทุน
ครับบ่มีขาดทุน
ครับ สร้างทั้งรายได้
ครับเพิ่งว่าเป็นโรคเป็นภัยนี่ก็หมอเขาเจ้าก็พอช่วยได้บ่แม่นว่าเปลี่ยนแล้วสิตายบ่แม่นบ่ตาย
ได้ ครับครับ
นั่นล่ะ เพียงแต่ว่าเฮ็ดให้จ้อยให้หยังเฮาเริ่มบำรุงบำหยังใหม่
ครับผม ครับพ่อ
ครับ
เอาสุดท้ายก่อน จบคลิปก่อนจากพี่น้องไปเนาะมื้อนี้ก็บ่ต้องคนโกครับพ่อจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณเมื่อกี้ได้หลายขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณคุณพ่อกับคุณพี่หลายๆเด้อที่เป็นเกียรติจูงควายพี่น้องรับชมครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ พี่น้องรับชมคลิปนี้แล้วยังบ่กดติดตามช่องบ่าวโทนกับฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้โอกาสเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ